สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการทุกท่าน กลับมาพบกับสถาบันภาษาไทย สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษากันอีกครั้งนะคะ กับดิฉันนางสาวอมรารักษ์วัฒนาปิยลม และดร.ดวงใจบุญญพาสผู้อำนวยการสถาบันภาษาไทย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องที่จะมาพูดด้วยกันอยู่2เรื่องนะคะ เรื่องแรกคือการประกวดกิจกรรมทักษะภาษาไทยของนักเรียนโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2562 ในระดับประเทศค่ะ คงต้องให้พี่ดวงช่วยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการดำเนินการของกิจกรรมนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะน้องฝ้ายค่ะวันนี้นะคะสถาบันภาษาไทยดิฉันไม่ได้มาคนเดียวแต่มีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นน้องใหม่ของสถาบันนะคะมาแนะนำให้ท่านรู้จักด้วยก็ขออนุญาตเรียกเลยนะคะว่าน้องฝ้ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้องฝ้ายนะคะก็จะมาช่วยดูแลในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยของสถาบันภาษาไทยเราค่ะจากคำถามเมื่อสักครู่นี้นะคะในเรื่องของการกิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาไทยนะคะของนักเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โครงการนี้เราดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วโดยได้มีการแข่งขันระดับโรงเรียนแล้วก็ระดับภาคนะคะซึ่งการแข่งขันระดับภาคเนี่ยได้จัดในช่วงของเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์นะคะซึ่งเราดูในVTR
ค่ะ
ก็จะเห็นภาพด้วยกันนะคะซึ่งใน VTR เนี่ยก็จะเป็นภาพบรรยากาศของการจัดการแข่งขันในจุดของภาคใต้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต2ค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมนะคะในการแข่งขันก็จะมีทั้งหมด5กิจกรรมด้วยกันนะคะก็คือกิจกรรมการเล่านิทานระดับประถมวัยถ้าน้องฝ้ายได้เข้าไป
ค่ะ
ร่วมชมร่วมดูการแข่งขันจะชอบมากเพราะว่าน้องๆประถมวัยของเราเนี่ยน่ารักมากแล้วก็เก่งเก่งจริงๆค่ะ
น่ารักใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะกิจกรรมต่อมานะคะก็คือการคัดลายมือนะคะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1-3นะคะกิจกรรมที่3ก็คือการอ่านเอาเรื่องนะคะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4-6นะคะกิจกรรมต่อมาคือการเขียนเรียงความระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1-3สำหรับกิจกรรมที่5นะคะก็เป็นกิจกรรมของพี่ใหญ่นะคะก็คือกิจกรรมการกล่าวสุนทรพจน์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4-6ค่ะซึ่งจากภาพก็จะเป็นการแข่งขันในระดับภูมิภาคนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดูน้องๆดูสนุกสนานกันนะคะปีนี้นี่สถานที่จัดงานแต่ละภาคนี่ก็จะมี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็นเจ้าภาพในแต่ละภาคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในการแข่งขันระดับภาคโดยที่เราจัดมากันทุกปีเนี่ยเราจะมีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งรับให้ความกรุณารับเป็นเจ้าภาพนะคะอย่างของปีนี้นะคะภาคเหนือก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต2
ค่ะ อืมค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1นะคะภาคกลางก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกและภาคใต้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต2ค่ะ
ค่ะ ปีนี้มีการปรับเปลี่ยนการจัดกิจกรรมให้เข้ากับสถานการณ์โควิดยังไงบ้างคะ
ค่ะในช่วงของสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี้นะคะ
ค่ะ
สถาบันภาษาไทยเราเองก็มีความเป็นห่วงนะคะ ห่วงใยนักเรียนแล้วก็คุณครูผู้ฝึกสอนนะคะ ที่จะต้องมาเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าเรามีการแข่งขันระดับโรงเรียน ระดับภาค แล้วก็ระดับประเทศ ในส่วนของระดับประเทศในปีนี้เราก็ได้ขอความอนุเคราะห์นะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งรับเป็นเจ้าภาพอีกเช่นเดียวกัน ช่วยจะจัดการแข่งขันในระดับประเทศแต่จัดที่ภาคนะคะค่ะทั้ง4ภาคแล้วส่งผลงานมาให้เราค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ของเราก็มีการส่งข้อสอบไปให้เด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ คือเราใช้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะ คือแทนที่จะมาแข่งขันกันที่กรุงเทพก็จะแข่งขันที่ภาค
ใช่ค่ะ อืม
จำนวนคนก็จะน้อยลง จำนวนผู้เข้าแข่งขันก็จะน้อยลงนะคะก็จะเป็นไปตามมาตรการเฝ้าระวังในเรื่องของการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ค่ะ ค่ะ
2019 นะคะ เรามีข้อสอบส่งไปให้นะคะ ทั้งการคัดลายมือการเขียนเรียงความ
ค่ะ
การอ่านเอาเรื่อง เราปริ้นกระดาษข้อสอบไปให้เท่ากับจำนวนผู้เข้าแข่งขันในแต่ละภาคนะคะ ส่วนของสุนทรพจน์และการเล่านิทานนะคะ เราก็ให้มีการเป็นถ่ายวิดีทัศน์ แล้วก็ส่งผลงานเข้ามาทุกผลงานส่งเข้ามาที่สถาบันภาษาไทย
อืม
เราจะมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ เป็นผู้ตรวจให้คะแนนนะคะ แล้วก็ตัดสินค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในการตัดสินเนี่ยนะคะ เราจะดำเนินการในวันศุกร์ที่ 24 นี้ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ถ้ายังไงผลการตัดสินได้เป็นที่ทราบแล้วนะคะ ทางเราจะแจ้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้ทราบต่อไปค่ะ
ค่ะ น้องฝ้ายขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ กิจกรรมต่อมาที่เราจะมาพูดกันนะคะ จะเป็นกิจกรรมโครงการเทิดไท้องค์ราชันถวายองค์ราชาพัฒนาการอ่านเขียนเต็มร้อยนะคะ
ค่ะ
โครงการนี้อยากจะให้พี่ดวงช่วยเล่าว่ามีการจัดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็ต้องขอนำเรียนทุกท่านว่าในสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะตรงกับวันที่ 29 กรกฎาคมค่ะ ซึ่งชาวภาษาไทยทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติค่ะ และสถาบันภาษาไทยก็ได้ขอความร่วมมือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาในการจัดกิจกรรมในวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ ทั้งนี้โดยให้คำนึงถึงความปลอดภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นการจัดกิจกรรมที่ไม่ยุ่งยากหรือต้องใช้ผู้คนจำนวนมากนะคะ เช่น การเขียนเรียงความ การให้นักเรียนแต่งกลอน หรือพูดสุนทรพจน์หน้าชั้นเรียนเป็นต้นค่ะ และเนื่องในโอกาสของวันภาษาไทยแห่งชาตินี้นะคะ เราก็มีกิจกรรมดีๆ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 2 ดังที่น้องฝ้ายได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ สปป.ลพบุรีเขต 2 นะคะ นำโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ท่านดร.มโนชุมดี ท่านก็ได้จัดงานนะคะ โครงการเทิดไท้องค์ราชัน ถวายองค์ราชาพัฒนาการอ่านการเขียนเต็มร้อยขึ้น โดยนะคะกำหนดให้ปีการศึกษา 2563 นี้เป็นปีทองแห่งการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยค่ะ ทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย รวมทั้งยกระดับผลการทดสอบระดับชาติทั้ง NT และ ONET ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยด้วยค่ะ
แล้วโครงการนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะพี่ดวง
ค่ะ โครงการนี้นะคะก็มีกิจกรรมดีๆมากมายเลยนะคะ ซึ่งในวันศุกร์นะคะที่ 24 นี้ก็จะมีพิธีเปิดโดยท่านประธานในพิธี ดร.มโนชุมดีนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 2 นะคะ ท่านจะให้เกียรติในการกล่าวนโยบายกำหนดปีการศึกษา 2563 นะคะ เป็นปีทองการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ท่านจะมีการบรรยายพิเศษนะคะ รวมทั้งกล่าวเปิดโครงการด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขตพื้นที่การศึกษารวมทั้งโรงเรียนทั้ง 138 โรงก็จะร่วมทำ MOU นะคะ ปีทองการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ปี 2563 ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทั้งวันที่ 24 และวันที่ 25 ก็จะมีการบรรยายในหัวข้อที่ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านภาษาไทยนะคะ ก็คือการพัฒนาความรู้ความสามารถกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โดยสถาบันภาษาไทย สวก.นะคะ กลวิธีการพัฒนาให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ไม่ยากอย่างที่คิด โดยท่านศึกษานิเทศวิบูลย์ศรีโสพล ศึกษานิเทศภาษาไทย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลพบุรีเขต 1 และการบรรยายในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยจากท่านวิทยากรนะคะ นายสมศักดิ์ชำนาญกิจค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย เช่น กิจกรรมคลินิกอาสาสมัครพิทักษ์การอ่านการเขียน การแจกหนังสือคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 เอกสารและแผ่นซีดีเพลงการสอนภาษาไทยเป็นต้นค่ะ ซึ่งในกิจกรรมทั้ง2วันนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูผู้สอนภาษาไทยนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งนักเรียนที่จะได้นำสิ่งดีๆเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยของตนเองนะคะ แล้วเราสองคนก็ไปร่วมงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ทราบว่าน้องฝ้ายเองเนี่ยก็มีภาพกิจกรรมดีๆที่จะมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะจะเป็นยังไงให้น้องฝ้ายช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะค่ะเป็นภาพวีดิทัศน์การประกวดกิจกรรมทักษะภาษาไทยของนักเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปีการศึกษา 2562 ในระดับประเทศซึ่งจัดที่พื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะจะเป็นยังไงนะคะไปดูได้เลยค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เป็นผู้ดำเนินการประกวดแข่งขันกิจกรรมทักษะภาษาไทยของนักเรียนโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีการศึกษา 2562 ระดับประเทศกลุ่มภาคใต้ นายสุพจน์มณีรัตนโชติผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 กล่าวในโอกาสที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดว่าเนื่องจากยังอยู่ในสถานการณ์การเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงได้มีการปรับวิธีการโดยมีการใช้เทคโนโลยีการบันทึกวิดีโอรวบรวมผลงานส่งให้คณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นผู้ให้คะแนน
การแข่งขันครั้งนี้แรกๆนั้นทำท่าว่าจะเปลี่ยนรูปแบบ แต่เนื่องจากว่า เราต้องหาผู้ชนะ เราต้องหาผู้ที่เข้ารับรางวัลให้ได้ จึงมีการ ใช้พื้นที่ของจังหวัดสงขลาคืออำเภอหาดใหญ่เป็นจุดศูนย์กลาง ในการเดินทางของลูกๆจากนครศรีธรรมราช จากปัตตานี และก็จากนราธิวาสซึ่งในการแข่งขันในครั้งนี้ ก็การประกวดก็มีการประกวดแล้วก็ส่งผลการประกวดการแข่งขันในครั้งนี้ไปยังส่วนกลาง เพื่อให้ส่วนกลางเป็นผู้ตัดสินนะครับ เพราะฉะนั้นการแข่งขันวันนี้เราจึงใช้เรื่องของเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับ ใช้ข้อสอบแล้วก็ใช้ สื่อในการที่จะให้คณะกรรมการส่วนกลางและเป็นผู้ตัดสิน
ด้านดร.วราพรแก้วสีขาว ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ คณะผู้จัดกล่าวว่าการแข่งขันครั้งนี้มีนักเรียนจำนวน 11 คนจาก 7 เขตพื้นที่ได้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1 เขต 2 เขต 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 เขต 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 และเขต 3 ประกวดแข่งขันใน 4 กิจกรรมประกอบด้วยการเล่านิทาน การคัดลายมือ การอ่านเอาเรื่อง และการเขียนเรียงความทั้งนี้คณะผู้จัดได้คำนึงถึงความโปร่งใส ยุติธรรม เพื่อให้นักเรียนในถิ่นทุรกันดารได้รับโอกาส และมีการพัฒนาด้านทักษะภาษาไทย ทั้งการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนที่ดีขึ้น ตามเจตนารมณ์ของโครงการโรงเรียนกพด.
ค่ะ จากภาพบรรยากาศของการประกวดแข่งขันกิจกรรมทักษะภาษาไทยที่น้องฝ้ายได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ สถาบันภาษาไทยก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านศึกษานิเทศที่รับผิดชอบงานภาษาไทย คุณครูผู้สอน เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะคะ รวมทั้งเด็กๆที่ร่วมด้วยช่วยกันทำให้งานครั้งนี้นะคะ ประสบผลสำเร็จเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใสและยุติธรรมค่ะ สถาบันภาษาไทยขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณสำหรับข้อมูลทั้งสองโครงการนะคะ ก็ยังไงสำหรับวันนี้เราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปกับสถาบันภาษาไทยค่ะสวัสดีค่ะ